ที่ได้เรียนรู้จากความกังวลเรื่องวัคซีนนะครับ หลายๆคนก็มีความกังวลว่าวัคซีนซิโนแวคเนี่ยที่ผลิตจากประเทศจีนเนี่ยมีผลในการป้องกัน Covid ได้แค่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง มันน้อยจังเลยแถมผลข้างเคียงเยอะนะครับ ประเด็นอยู่คำว่าผลข้างเคียงเยอะนี่แหละ เพราะว่าพอวันนี้นะครับ 11 มิถุนายนนะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะครับ ก็ได้มาสรุปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูนะครับ เทียบกันกับตารางที่เห็นนี้นะครับแอสตราเซเนกาเนี่ยมีผลข้างเคียงมากกว่านะครับ และเจอบ่อยกว่าซิโนแวคนะอีกครับ งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วที่เราเคยกังวลว่า เฮ้ยเราอยากได้แอสตราเราอยากได้ mRNA เราอยากได้ไฟเซอร์อยากได้โมเดอร์นาแต่จริงๆแล้วซิโนแวคมีผลข้างเคียงที่พบน้อยกว่านะครับ ถ้าเราดูจากข้อมูลที่คุณหมอสายดาร์กโพสต์วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ ต้องลงมาข้างล่าง อันนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ ในนี้นะครับเขาบอกเลยว่า จริงๆแล้วตัววัคซีนนะครับ ซิโนแวคเนี่ยนะครับมีผลข้างเคียงนะครับเทียบกับกลุ่ม control เนี่ยมากกว่าเล็กน้อยอย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็ดูไม่ได้มากจนน่ากังวลนะผลข้างเคียงก็อันนี้ตั้งแต่ตอนเดือนกุมภานะครับเกิดขึ้นนะแค่ประมาณ 1-3% เอง แล้วกลับมาที่ข้อมูลของคุณหมอยงนะคุณหมอยงบอกว่าอาการที่เกิดขึ้นจากวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย พบว่าอายุน้อยเกิดขึ้น เยอะกว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุและผู้หญิงจะมีอาการมากกว่าผู้ชายแต่ประเด็นสำคัญคือมีประโยคนึงที่บอกว่าอาการข้างเคียงเทียบกับวัคซีนที่ฉีดในต่างประเทศในกลุ่ม mRNA เช่นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานั้นไม่ต่างกันดังนั้นสิ่งที่เราเคยกังวลว่าซิโนแวคจะมีผลข้างเคียงเยอะกลับกลายเป็นพลิกกลับกันครับซิโนแวคมีผลข้างเคียงที่เจอได้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับแอสตราเซเนกาไฟเซอร์และโมเดอร์นา ดังนั้นถ้าเรามาคิดอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือ เนื่องจากผลข้างเคียงมันเป็นอะไรที่เราทำนายไม่ได้คำถามก็คือถ้าเรารู้สึกกังวลมากเราเลือกที่จะไม่ฉีดแต่เราก็ต้องรับความเสี่ยงที่ว่าถ้าในอนาคตเราติด เชื้อ Covid โอกาสที่จะลงปอดเนี่ยสูงมากเลยนะครับซึ่งดังนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่า ทุกคนต้องฉีดหรือว่าทุกคนอย่าฉีดไม่ใช่นะครับผมแค่จะบอกเฉยๆว่าถ้าเราเข้าใจข้อมูลแบบนี้เสร็จปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องกังวลก็ได้เราวินิจฉัยทุกอย่างตาม ข้อมูลนะครับที่เราได้รับแล้วเราก็ถ่วงน้ำหนักเอาว่า เราคิดว่าเราจะฉีดหรือเราไม่ฉีดด้วยเหตุผลอะไรเพราะผลสุดท้ายถ้าเราฉีดเราลดโอกาสที่เราจะตายจาก การติดเชื้อ Covid เนี่ยในกรณีที่เราติดเชื้อในอนาคตเนี่ยได้เกือบ 100% เลยดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับคิดว่าเราจะได้รับประโยชน์จากการฉีดวัคซีน Covid เนี่ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนฉีดเถอะครับเพราะว่าฉีดแล้วมันได้โอกาสนอนแต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากเสี่ยงกับผลข้างเคียงของ วัคซีนเลยดังนั้นเราอาจจะต้องไปเสี่ยงกับโอกาสในการติดเชื้อในอนาคตแทนดังนั้น ให้กำลังใจทุกคนนะครับเลือกทางใดทางหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องกังวล เราเลือกแล้วเราก็รับผลของการเลือกของเราครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ